ทำอะไรคะวันนี้
ผูกเหล็ก
ผูกเหล็กเฮ็ดหยังล่ะ
เหล็กเทคาน
วิธีการผูกเหล็ก
ทำรั้ว
ค่ะทุกคนจะเทคานทำรั้ว รั้วบ้านให้ลูก ทำรั้วบ้านให้ลูกนะคะ ปิด <laughs> FC ของคุณพ่อประสิทธิ์ก็มาดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่างรุ่นเก๋า นายช่างรุ่นเก๋านะคะ รุ่นเก๋าเลย รุ่นเก๋าเลยเนาะ เขาให้ 60 ทำงานได้ เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ให้พักผ่อนใด เขาให้ทำงาน จะได้ไม่เครียด มีความสุขในการทำงานนะคะเนี่ย รุ่นเก๋า มีแต่รุ่นเก๋าทำนะคะ 60 อัพ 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 นะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูมือแกนะคะ สอดเข้าไป มัดเลย เอามือนี่แหละค่ะ มัดพี่น้องเอ้ย มัดล้วนๆ เลย เห็นบ่ กึ๊บ สุดยอดเลยค่ะ นั่น พ่อสุภาเองนะคะ รุ่นเก๋าค่ะ นายช่างใหญ่รุ่นเก๋า ทำทุกอย่างเพื่อลูกนะคะ นี่ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน นายช่างรุ่นเก๋า ทำไปเรื่อยๆ เลยค่ะทุกคน